สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียง ญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม สาม ผลงานของอรสานนท์ สำหรับวันนี้เสนอตอน มะเร็งปอด เมื่อวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าสามหนึ่ง คนไข้ก็เป็นร้อยคนตามเคย ทั้งนั่งทั้งยืนแน่นไปหมด ฉันไปเสียเวลารักษาในห้องปฏิบัติเสียสามราย จึงออกมาช้าไปหน่อย พอออกมานั่งปุ๊บ ก็มีคนไข้เก่าคนหนึ่งจะมาขอบูชาเจ้าแม่ไปบูชาที่บ้าน ได้ตรงเข้ามากราบที่ตัก พอเงยหน้าขึ้นมาก็จำได้ เธอชื่อเล่นว่าคุณตุ๊ ได้พาเพื่อนมาขอบูชาเจ้าแม่ด้วย เพื่อนคนนั้นได้นำเรื่องมาเล่าว่า เพื่อนของเธอหรือญาติก็จำไม่ได้ แม่ของเขาเจ็บหนักมากด้วยโรคปอด เป็นมะเร็งทั้งสองข้าง หมอบอกไม่สามารถจะช่วยได้แล้ว ลูกก็วิ่งไปหาฉัน ขอน้ำมนต์ไปช่วยเป็นครั้งสุดท้าย แต่อาการหนักมาก ขนาดนอนหลับตาหายใจลิบหลี่เต็มที เมื่อลูกเขาเอาน้ำมนต์ไปก็ใช้หลอดดูดกาแฟ ดูดน้ำมนต์ไปจับปากให้เปิด แล้วหยอดน้ำมนต์ลงไป ทีละสามหยด มันหยอดอยู่เรื่อยๆ อาการคนไข้ก็กระเตื้องขึ้น ลืมตาได้ ทานอาหารอ่อนๆได้ มีกำลังขึ้น พูดจาได้แต่ไม่ใช่ในวันเดียว หมายความว่าดีขึ้นทุกวัน จนหมอแปลกใจ จึงนำเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ ผลปรากฏออกมาอย่างเหลือเชื่อ เพราะปอดทั้งสองข้างได้หายจากมะเร็ง ปอดสะอาดทั้งสองข้าง บัดนี้ได้กลับมาอยู่บ้านอย่างคนปกติ ขณะที่คุณตุเล่านั้นเสียงดังฟังชัด ฉันเองจนเดี๋ยวนี้ก็ยังเชื่อไม่สนิทใจนักว่าอะไรกัน คนเป็นมะเร็งทั้งสองปอดจะหายไปได้ ภายในเวลาอันรวดเร็ว แต่ก็มีข้อสังเกตอยู่อย่างคือ ระหว่างที่อาการคนไข้ดีขึ้นนั้น ได้มีเสมหะปนเลือดเป็นก้อนๆออกมามากมาย ซึ่งปกติตอนที่ให้หมอรักษา เขาก็พยายามดูดเสมหะอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ออกน้อยมาก คนไข้ก็หายใจไม่สะดวก ต้องใช้ออกซิเจนช่วยหายใจ แต่พอดื่มน้ำมนต์ เสมหะกลับทะลักออกมาเองเป็นยวงๆเลย ตัวฉันเองก็ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นโรคนี้อย่างใกล้ชิด ก็เลยวาดภาพไม่ถูก แต่อย่างไรก็ตาม คนไข้ก็ได้หายแล้วจริงๆ ฉันก็ดีใจและรู้สึกทึ่งมาก บอกไม่ถูกจริงๆว่าทำไมถึงเป็นไปได้ขนาดนี้ อันความประหลาดมหัศจรรย์ในโลกนี้นั้น มีอยู่ก็ไม่มากนัก ที่ปรากฏเป็นความจริง ยกเว้นพวกที่หลอกลวงด้วยสิ่งอันไม่บริสุทธิ์และอื่นๆ แต่จะให้ฉันพูดอย่างไรดีว่าทุกวันนี้ แม้แต่ฉันซึ่งเป็นผู้ทำน้ำมนต์และปฏิบัติทุกอย่างตามคำสั่งท่าน หรือโดยวิธีท่านมาดลใจให้ทำ ให้คิดไปแล้วก็เป็นผลปรากฏที่ออกมาอย่างถูกต้องทุกคราวไป ก็ยังมิวายแปลกประหลาดใจในผลที่แสดงขึ้นอยู่บ่อยๆ ดังจะเล่าถึงคนไข้รายนี้ เรื่องมีอยู่ว่าคนไข้ที่เป็นบิดามีอาการไอมากผิดสังเกต ลูกสาวก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล ผลตรวจจากเอ็กซเรย์มารวมทั้งตรวจเลือดแล้ว ออกมาว่าคนไข้เป็นมะเร็งที่ปอด ตัวคนไข้เองก็ไม่ได้ทราบผล เพราะลูกสาวปิดกลัวพ่อจะเสียกำลังใจ หมอบอกเป็นมากแล้วด้วย ลูกสาวก็เป็นทุกข์มาก เวลามาหาฉันก็ฟูมฟายมาทีเดียว บอกว่าเงินทองก็ไม่มีมากมายอะไร พอจะไปรักษาที่โรงพยาบาลโดยวิธีผ่าตัด ก็อยากจะขอรักษาด้วยวิธีดื่มน้ำมนต์ของเจ้าแม่ช่วยด้วยอีกทาง เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าสามหนึ่ง ลูกสาวมาหาและเล่าให้ฉันฟังว่า เจ้าแม่ช่วยลูกด้วย พ่อแม่หนูเจ็บหนัก ยังไงก็อยู่ได้ไม่ถึงเดือน เพราะปอดเป็นมะเร็งทั้งสองข้าง ขณะนี้ทานอะไรก็ไม่ได้ อาเจียนออกหมดแม้แต่น้ำ นม ไม่รู้จะทำยังไง ต้องวิ่งมาพึ่งบารมีเจ้าแม่ คุณป้าช่วยได้ไหมคะ ผู้บุตรสาวพูดไปน้ำตาก็ไหล ต้องคอยยกมือปาซ้ายป่ายขวาอยู่เรื่อย ที่แรกฉันก็คิดว่าหมดปัญญาแล้วเหมือนกัน ไม่รู้จะช่วยยังไง แม้แต่น้ำก็ดื่มไม่ได้ แล้วจะให้ดื่มน้ำมนต์ได้ยังไง คงจะต้องปล่อยให้นอนรอความตายไปแบบเดิมมากกว่า แต่เมื่อมองดูลูกสาวแล้ว ก็ให้เกิดความเวทนาจริงๆ จึงตัดสินใจยกน้ำมนต์ขึ้นมาสองถุง อธิษฐานจิตขอบารมีเจ้าแม่ว่า ถ้าบารมีของคนเจ็บชื่อนี้ยังไม่ถึงอายุไข ก็ขอเจ้าแม่ได้โปรดช่วยประทานบารมี ดลบันดาลให้เขาดื่มน้ำมนต์ได้ และให้มีชีวิตยืนยาวต่อไปอีกด้วยเถิด แล้วก็มอบน้ำมนต์ให้ไป ต่อมาก็มาส่งข่าวประหลาดว่า หมอพยาบาลตกใจกันทั้งกลุ่มที่รักษาคนไข้คนนี้ เพราะเมื่อลูกสาวเอาน้ำมนต์ใส่ช้อนไปหยอดปากให้พ่อนั้น คนเจ็บก็กลืนได้จากกลืนทีละน้อยเป็นดื่มได้ อาการกระเตื้องขึ้นขนาดลุกขึ้นได้ หมอแปลกใจมากก็เอาไปเอ็กซเรย์ดู หมอตกตะลึง เพราะปอดที่เป็นฝ้ามัวไปหมดทั้งสองข้างแต่เดิม กลายเป็นปอดที่เคลียร์ไปได้ทั้งสองปอดเลย ตกลงคนที่ใกล้ตายก็กลับแข็งแรง ทานอาหารอ่อนได้แล้วก็ได้กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย วันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าสามสอง คนไข้มากเหลือเกิน ตามที่จำกัดจำนวน หนึ่งร้อย คน ก็ยังเกินอีกตั้ง สามสิบ กว่า ขนาดนี้ยังมีคนไข้ที่เหลือแล้วไม่ได้น้ำมนต์หลายคน จนใจจริงๆ เพราะน้ำมนต์มันหมดจนเกลี้ยง ฉันก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ในบรรดาคนไข้ที่เป็นคนเก่าๆ ถามใครๆก็ว่าอาการดีขึ้นบ้าง หายแล้วบ้าง แต่มาขอน้ำมนต์ให้ญาติพี่น้องต่อ เพราะเห็นว่าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ตามที่เคยบอกว่าบรรดาโรคมะเร็งนี่เป็นที่ไหนก็ไม่กลัว กลัวอยู่อย่างเดียวคือมะเร็งที่ปอด รู้สึกรักษายากมากเท่าที่ผ่านๆมา นอกจากบางรายที่เคยเล่าว่าหายไปเลยทั้งที่ปวดอย่างมหัศจรรย์ วันนี้มีลูกสาวคนไข้มาเล่าว่า คุณแม่เธอเป็นมะเร็งที่ปอด ก้อนโตเท่าส้มเขียวหวาน มองดูแล้วน่ากลัว คนไข้ก็มีอาการหนัก เหนื่อยหอบ ไอ น้ำหนักลด ทานอาหารไม่ได้ ผอมลง ผอมลง หลังจากนำน้ำมนต์ของเจ้าแม่ไปให้ดื่มและทาที่หน้าอก อาการก็ดีขึ้นอย่างมาก หายจากอาการเก่าๆทั้งหมด น้ำหนักขึ้น ทานอาหารได้ ข้อที่ประหลาดมากก็คือ หมอแปลกใจ ลองจับเอ็กซเรย์ดู หมอตกใจ ก้อนมะเร็งเล็กลงขนาดเท่าหัวแม่มือเล็กๆเท่านั้น หมอถึงต้องเอ่ยปากว่าไปรักษามาจากไหน ถึงได้เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นขนาดนี้ ฉันดีใจจริงๆ ครั้งนี้นับว่าฉันได้ประสบชัยชนะในการรักษามะเร็งที่ปอดได้แล้ว เป็นรายที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้ว แต่รู้สึกว่าจะมีมากกว่าสองรายนะ เท่าที่เขียนเขียนมา เมื่อวันแจกน้ำมนต์วันหนึ่ง มีนายทหารคนหนึ่งมารายงานว่าได้มาขอน้ำมนต์ไปหลายหนแล้ว โดยให้น้องมาบ้างตัวเองบ้าง โดยไม่ได้แต่งยูนิฟอร์มมา คุณพ่อเธอเป็นมะเร็งที่ปอด ปวดมากขนาดดิ้นจนจะตกเตียง ต้องกั้นเตียงเอาไว้ แต่พอได้น้ำมนต์ไปดื่ม เดี๋ยวนี้หายปวดเป็นปลิดทิ้ง ทานอาหารก็ได้ หน้าตาสดใสขึ้นมาก หมอก็ฉงนสนเท่ตามเคย อย่างไรก็ดีเรียกว่าใกล้หายเต็มทีแล้ว ไม่ทราบจริงเท็จอย่างไร เรื่องนี้ต้องดูผลเอ็กซเรย์อีกทีว่าออกมาในรูปแบบใด แต่อาการปวดนั้นหายปวดแน่นอนแล้ว เรื่องช่วยชีวิตนั้นสุดแท้แต่พรหมลิขิต แต่อย่างน้อยช่วยไม่ให้เจ็บปวดทรมานก็ถือว่าดีที่สุดแล้วถูกไหม วันหนึ่งฉันไปเยี่ยมคนไข้คนที่เป็นมะเร็งกระดูกที่โรงพยาบาล และไปทำพิธีรักษาให้นั้น มันได้บังเอิญเกิดมีคนไข้ห้องตรงข้ามที่เคยมาขอน้ำมนต์ไปรักษา แต่ตอนนี้ขาดไปเพราะเข้าไม่ถึงตัวฉันเลย ก็ไม่มีน้ำมนต์ดื่ม คนไข้เป็นมะเร็งที่ปอดทั้งสองข้าง ตอนเช้านอนตาตั้ง มือหงิก เรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตัว จนสายจึงฟื้น เรียกว่าอาการเข้าขั้นหนักมาก พอดีคนที่โรงพยาบาลผู้เคยมาที่บ้านพอเห็นฉันก็จำได้เลยรีบไปบอกคนไข้บอกว่าเจ้าแม่มาโปรดแล้วคนไข้ดีใจร้องไห้โฮเลยพอฉันเข้าไปคนไข้ก็ลุกขึ้นนั่งยกมือไหว้ร้องไห้หน้าออกสีเขียวๆฉันก็ให้นอนแล้วเสกน้ำมนต์ให้ดื่มเอาน้ำมนต์ลูบที่ปอดที่เป็นมะเร็งแล้วเป่าให้รู้สึกหน้าตาคนไข้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วันนั้นเป็นวันอาทิตย์พอวันจันทร์ฉันสั่งให้ญาติมารับน้ำมนต์ไปให้ดื่มและลูบอกและหลังพอวันอังคารฉันโทรศัพท์ไปเช็คเด็กห้องตรงข้ามบอกว่าเห็นคนไข้ลุกขึ้นเดินได้เดินไปเดินมาแล้วก็กลับบ้านไปแล้ว ฉันรับฟังด้วยความงุนงงและประหลาดใจเป็นที่สุด อะไรกันรักษาให้เพียงสองวันคนไข้หนักขนาดนอนถ่ายนอนฉี่บนเตียงลุกขึ้นเดินได้มิหนำซ้ำยังกลับบ้านแล้วด้วย นี่ก็เป็นอีกรายหนึ่งเล่าแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้ว คนไข้คนนี้เป็นมากทีเดียวเป็นมะเร็งที่ปอดปวดมากอาการแต่เดิมเป็นขนาดนอนนิ่งลุกนั่งไม่ได้เลย ทานอาหารก็ไม่ได้ต้องให้อาหารทางสายยางวันดีคืนดีก็เกิดมีคนไข้ที่เคยมาที่นี่และได้รับการรักษาจนหายมาแล้วไปแนะนำให้ลูกสาวมาหาก็ได้ให้น้ำมนต์ไปใส่สายยางและลูบตรงหน้าอกแล้วท่องคาถาลูกสาวมารับน้ำมนต์ไปครั้งละสามถุงไม่กี่ครั้งเลย บัดนี้ลูกสาวมาหาเอาเงินมาทำบุญและเล่าว่าคุณพ่อเขาอาการดีขึ้นมากอย่างปาฏิหาริย์ทีเดียวด้วยการดื่มน้ำมนต์และปฏิบัติตามที่บอกไป เดี๋ยวนี้คุณพ่อเธอนอกจากจะทานอาหารได้แล้วยังลุกลงจากเตียงเดินไปห้องน้ำได้โดยไม่มีใครพยุงยังความประหลาดใจให้บรรดาหมอพยาบาลเป็นอย่างยิ่งถึงกับออกปากคะยั้นคะยอถามว่า ช่วยบอกความจริงทีเถอะว่าไปได้ยาดีมาจากไหน ลูกสาวทีแรกก็บอกว่าไม่อยากจะเล่ากลัวเขาไม่เชื่อแต่เมื่อผลมันปรากฏจนหมอแปลกใจก็เลยเล่าให้ฟังหมอยังเชื่อว่าอภินิหารเช่นนี้มีจริงๆอย่าลบหลู่ไม่ได้เพราะเห็นเห็นอยู่ว่าคนไข้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างนี้จะไม่เชื่อก็ยากเต็มที ทว่ารายนี้เมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบห้ามีนาคมสองห้าสามสามตอนใกล้จะเย็นแล้วได้มีชายหนุ่มวัยฉกรรจ์มายื่นหนังสือให้อ่านพร้อมกับขอน้ำมนต์และพูดเสียงดังว่าให้คุณแม่เอาไปลงได้ทั้งชื่อและที่อยู่เขาเป็นพ่อผมเอง ชายหนุ่มคนนี้เป็นคนต่างจังหวัดเมื่อฉันรับจดหมายมาอ่านก็ได้ความว่าคุณพ่อของเขาเป็นมะเร็งที่ปอดขั้นต้นได้ไปหาหมอตรวจหมอจะฉายแสงเขาไม่ยอมก็วิ่งมาหาที่เจ้าแม่ได้น้ำมนต์ไปสามถุงพอดื่มน้ำมนต์เข้าไป คนไข้ที่มีแต่อาการไอมากและเจ็บหน้าอกก็หยุดไอเสมหะก็หายไป พอน้ำมนต์หมดก็หายเจ็บ ลูกเขยได้พาไปหาหมอให้ตรวจเช็คอีกที น่าประหลาดที่สุด จุดมะเร็งที่ปอดได้อันตรธานไปสิ้น หมอหาไม่พบ รวมทั้งตรวจเลือดอีกด้วย ก็ไม่มีเชื้อมะเร็ง ต่างพากันดีใจแทบจะโลดเต้น แค่น้ำมนต์สามถุงเท่านั้น มะเร็งหายไปได้อย่างไรรวดเร็วขนาดนี้ ฉันถามว่า เอ้า หายแล้วทำไมยังมาเอาน้ำมนต์อีกล่ะ เขายิ้มและตอบว่า พ่อติดน้ำมนต์ครับ บอกว่าดื่มแล้วโปร่งใจสบายใจ และเอาไว้กันเหนียว เพราะกลัวมันจะกลับมาอีก ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ อะไรกัน น้ำมนต์สามถุง รักษามะเร็งได้ ความจริงน่าจะเก็บจดหมายยืนยันฉบับนั้นไว้ ลืมคิดไป พออ่านเสร็จก็ส่งคืนเขาไปด้วยความอัศจรรย์ใจเป็นที่สุด จบ อี พี นี้แล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามเนื้อหาได้ใหม่ในวันถัดไป แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ